ชั่งน้ำหนักอย่างไรเพื่อให้ได้น้ำหนักจริงมากที่สุด วันนี้ค่ะโค้ชจา Happy Diet ผอมแบบสุขภาพดีมีคำตอบให้อีกแล้วค่ะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ มีปัญหาในการลดไขมันหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อ พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ การลดน้ำหนักที่ดีนะคะ จะต้องวัดผลได้ค่ะ และการชั่งน้ำหนักค่ะ ก็จะเป็นการวัดผลประเภทหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรารู้ค่ะว่าเราทำมาเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ดังนั้นค่ะ เราจึงควรรู้ก่อนนะคะว่าเทคนิคหรือทริคในการชั่งน้ำหนักเป็นอย่างไรค่ะ เรื่องแรกค่ะ คือเครื่องชั่งค่ะ เครื่องชั่งนะคะ ควรใช้ตราชั่งตัวเดิมนะคะ ไม่ควรเปลี่ยนหลายตัวค่ะ เพราะจะทำให้คุณนะคะ ไม่ทราบน้ำหนักที่แท้จริง เพราะเครื่องชั่งแต่ละตัวค่ะ มีการตั้งค่าที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างที่สองค่ะ ชั่งน้ำหนักเวลาเดิมค่ะ เราไม่ควรชั่งน้ำหนักหลาย ๆ เวลานะคะ แล้วเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ จะทำให้เราเกิดความเครียดนะ แต่การชั่งน้ำหนักที่ดีค่ะ เราควรชั่งในเวลาเช้านะคะ หลังตื่นนอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ควรทานอะไรเข้าไปค่ะ แล้วก็ขับถ่ายให้เรียบร้อยค่ะ เพราะช่วงเวลานี้นะคะ ที่หลังจากเราขับถ่ายแล้วค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายนะคะ มีกากอาหารน้อยที่สุดแล้วค่ะ ก็จะได้น้ำหนักที่แท้จริงของเราค่ะ เรื่องที่สามนะคะ การชั่งน้ำหนักนะคะ ควรใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นค่ะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรใส่เสื้อผ้าแบบเดิมด้วยค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ การชั่งน้ำหนักนะคะ ไม่ควรทำทุกวันค่ะ ใครกำลังชั่งน้ำหนักทุกวันอยู่นะคะ อย่าหาทำค่ะ เพราะจะทำให้คุณมีความเครียดค่ะ ว่าคุณไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริงๆหรอ หรือทำไม่ได้หรอ หรือคนอื่นทำไมทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ ไม่ควรชั่งทุกวันนะคะ การชั่งน้ำหนักที่ดีค่ะ ควรชั่งอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เพียงพอค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อนี้เป็นทริคเสริมนะคะ โค้ชอยากแนะนำให้คุณนะคะ ถ่ายรูปตัวเองค่ะ เก็บไว้เป็นรีวิวค่ะ ว่าสัปดาห์ที่หนึ่งที่เริ่มต้นลดน้ำหนักเป็นอย่างไร สัปดาห์ที่สองเป็นอย่างไร สัปดาห์ที่สามเป็นอย่างไรค่ะ เก็บไว้เป็นรีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวเลขบนตาชั่งค่ะ ก็ไม่ใช่ที่สุดค่ะ แต่โค้ชนะคะ อยากแนะนำให้คุณค่ะ โฟกัสที่สัดส่วนที่เปลี่ยนแปลง รูปร่างที่เปลี่ยนไป รวมถึงไซส์เสื้อผ้าที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ นอกจากจะทำให้คุณนะคะ รักตัวเองได้มากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ก็ยังทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครกำลังลดน้ำหนักอยู่ โค้ชเป็นกำลังใจให้ค่ะ หากมีปัญหาจุดไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ